สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Demon Slayer Quest เกมมือถือแนว Idle RPG ดาบพิฆาตอสูร จัดทีมต่อสู้ตะลุยด่าน เปิดใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game ทาง X เซเว่น Game ได้ทำการแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน หรือประมาณ สามหมื่น บาทไทย แจกทุกวันนะครับอ่ะแล้วก็เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้ง สอง ระบบนะครับ ทั้ง iOS และ Android สำหรับวิธีดาวน์โหลดท้ายคลิปครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ อ่าเกมนี้จะแจกคูปองบัตรเติมเงินเนาะมาที่สวัสดิการตรงนี้ครับ คูปองนี่เลยครับผมรายละเอียดการใช้งานเห็นไหมครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่น บาทไทยนะทุกคนนะ แจกทุกวันนะ เราสามารถใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรี ซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆ ได้ภายในเกมทุกแพ็คเติมเงินเลยนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay ครับสำหรับที่การเล่นนะครับผมให้เรากดติ๊กหน้าจอเลยนะทุกคน กดติ๊กหน้าจอเนาะอ่าตัวละครของเราก็จะโจมตีให้เรานะครับทุกคนนะอ่าสำหรับตัวละครหลักของเรานะผมตัวนี้เนาะผมจำชื่อไม่ได้นะตัวนี้นะอ่าเราสามารถใช้พวกข้าวปั้นอ่าพวกอาหารพวกนี้ได้เนาะมันก็จะบอทให้เราเองเห็นไหมครับผมใช้ข้าวปั้นมันก็จะบอทให้ประมาณ สิบห้า นาทีนะเห็นไหมครับมันโจมตีให้เราอัตโนมัตินะอ่าแล้วก็เกมนี้ครับผมมันจะผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะอ่าพอมันครบ stage ตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะต่อสู้กับบอสเนาะเห็นไหมครับที่เป็นอ่าที่เป็นรูปสารแบบนี้เนาะต่อสู้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะอ่าแล้วก็เกมนี้นะทุกคนก็จะมีรางวัลไอดอลนะตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นรางวัลไอดอลเนาะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงประมาณนี้นะทุกคนนะสามารถกดรับได้เลยนะครับแล้วก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆนะที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เองนะทุกคนนะแค่เรา กดติ๊กหน้าจอเนาะตัวละครเราก็จะต่อสู้แล้วก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะทุกคนนะ ถัดมาครับก็จะเป็นระบบตัวละครนะครับเกมนี้เราสามารถจัดทีมตัวละครได้สูงสุดหกตัวละครนะแล้วก็รวมกับตัวละครหลักของเราเนาะตัวนี้นะครับ สำหรับตัวละครเราสามารถอัปเกรดเลเวลได้ครับทุกคนนะ เห็นไหมครับ เลเวลเราสามารถอัปเกรดได้เท่ากับตัวละครหลักของเราเนาะ อย่างเช่นตัวละครหลักของผมเลเวลสี่ร้อยสิบอ่าผมก็ต้องอัพพวกตัวละคร ที่ผมจัดทีมลงเนาะ อ่าให้เท่าเลเวลสี่ร้อยสิบนะครับผมนะมัน อัพเกินตัวละครหลักของเราไม่ได้นะครับผม ในการอัพตัวละครผมก็จะมีการอัพเลเวลเนาะพอเราอัพเลเวลนะครับก็ มันก็จะปลดล็อก skill ของตัวละครนะ ก็จะมีการใส่อาวงอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ การอัพดาวผมการอัพดาวก็หาตัวซ้ำมาหรือว่าหาเศษตัวละครตัวนั้นมาเนาะ หาโคตรง่ายบอกเลยครับผมเกมนี้นะ ตัวละครก็จะมาจาก อาดาบพิฆาตอสูรทั้งหมดเลยนะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครลับ ที่เราปลดล็อกนะทุกคนนะ แล้วก็หาสุ่มได้จากตู้กาชาเนาะ ถัดมาครับผมก็จะเป็นระบบการใส่อุปกรณ์การตีบวกอุปกรณ์นะ สามารถกดตีบวกตรงนี้ได้เลยครับทุกคนถ้าเรามีทรัพยากรเนาะกดได้เลยครับ ก็จะตีบวกให้เราอัตโนมัตินะ ถัดมาอันนี้จะเป็นการเปิดลูกไฟนะครับ ลูกไฟตรงนี้มันมีโอกาสออกพวกตัวละครแล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะทุกคนนะให้เรากดเปิดไปนะ มันก็จะสะสมคะแนนตรงนี้ให้เรานะครับ แล้วก็สามารถกดรับได้กดเปิดไปเรื่อยๆครับทุกคนก็จะสะสมคะแนนไปเรื่อยเนาะให้เรากดเปิดให้หมดนะตรงนี้ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นระบบ การไต่หอคอยนะครับทุกคนตรงนี้นี่ การไต่หอคอยเนาะก็จะมีการจัดอันดับ ranking นะครับเหมือนเกม Idle RPG ทั่วไปเลยนะ การจัดอันดับนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าท้าทายดูครับ จะมีเราจัดทีมนะตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถจัดทีมได้เลยนะครับผมอันนี้มันจะไม่รวมตัวละครหลักของเราเนาะ ก็จะจัดได้ ห้าตัวนะที่เป็นตัวละครที่เราจัดทีมเอาไว้ต่อสู้เนาะ จัดทีมได้เลยครับทุกคน จัดทีมเสร็จก็กดต่อสู้ได้เลยครับก็จะใช้ข้าวปั้นหนึ่งอันเนาะ มีระบบเร่งความเร็ว คูณสองนะครับแล้วก็มีระบบข้ามนะ ภาพสวยนะทุกคนนะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ X เจ็ด Game นะสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะ พอชนะก็จะได้รับทองแล้วก็หินที่เอาไว้อัปเกรดอาวุธนะครับ แล้วก็ไต่หอคอยไปเรื่อยเนาะ แล้วก็จะมี ระบบร้านของร้านค้าอะไรต่างๆนะทุกคนนะ ปลดล็อก จะเป็นแพ็คเติมเงินนะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ กาชาปองนะครับผมกาชาปองก็เราสามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งหนึ่งร้อยครั้งแล้วก็สิบครั้งแล้วก็จะมีแค่หนึ่งตู้นะทุกคนนะ อ่ามันก็มีโอกาสออกตัวละครการ์ดสีแดงนะทุกคนผมสุ่มให้ดูครับสิบครั้งครับปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่ออกตัวซ้ำเนาะจะเป็นเศษเนาะถ้าเราได้แล้วนะ กดสุ่มไปครับ เศษตัวละครตัวซ้ำเราสามารถเอาไปอัพดาวได้นะ ได้ตัวละครอ่าได้ตัวละครตัวใหม่เนาะตัวนี้ ออกโคตรง่ายผมบอกเลยเลยกาชาออกอีกแล้วนะครับ เกมมันอาจจะ delay นิดนึงนะทุกคนนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่ อ่าตัวเกมเนาะ ตู้กาชาก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ ในการเลือก นะครับในการเลือกฝ่ายเนาะเลือกตัวละครได้นะทุกคนอันนี้ แนะนำให้มาเปิดตู้นี้ก่อนนะนะครับ แล้วก็จะมีระบบ ต่างๆนะระบบทำ quest นะครับ ทำ quest ต่างๆแล้วก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆตรงนี้นะครับกิจกรรมเติมเงินอะไรพวกนี้เนาะ อ่าแล้วก็เกมนี้แจก gift code ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวิธีการเติมโค้ดเรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ โค้ดหาได้จากไหนนี่เลย สวัสดิการ และของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ตรงนี้ นี่ครับมีสี่โค้ดนะที่แจกตอนนี้กดคัดลอกครับ พอเราคัดลอกโค้ดมาแล้วผมให้เรามากรอกที่ตรงนี้ครับกดวางได้เลย กดเติมโค้ดครับอันนี้ผมเติมไปแล้วเนาะแนะนำให้เติมให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะ แล้วก็ X เอ็กซ์ เจ็ด Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษา เพิ่มความเร็วเกมนะครับแล้วก็ booster หา วี พี เอ็น เนาะคลิกอัตโนมัติเหมือนภาพซ่อนภาพโคลนเกมในพวกนี้ก็ลองมาใช้ดูนะครับผม ต่อไปผมขออนุญาตสอนวิธีการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรี สามหมื่น บาทนะครับให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับ เลือกแพ็คมาครับผม เช่นผมจะเติม อ่าเป็นแพ็ค เดี๋ยวหาแพ็คแป๊บหนึ่งนะครับ แพ็คตัวอย่างนะเดี๋ยวหาหาก่อนแป๊บนึง แพ็คนี้แล้วกันหกร้อยสี่สิบแปดหยวนเนาะกดติ๊กเข้าไปครับ แล้วก็รอสักครู่ อ๋ออ๋อนี่ผมมีคูปองนี้อยู่แล้วทุกคนนะ โอเคกดติ๊กเข้าไปก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวผมกดซื้อแป๊บนึงนะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้ก็ได้ครับทุกคนที่เป็นคูปองสีทองตรงนี้เนาะกดติ๊กเข้าไปครับมันก็จะมีให้เราเติมเงินนะ ให้เราเลือกได้เลยเนาะ เลือกเป็น สามพัน ละกันนะครับโอเค กดเข้าไปครับ รอสักครู่ครับผมนี่เห็นไหมครับมันก็ จะ ใช้คูปองเติมเงินให้เราเองนะทุกคนนะ สามพัน หยวนเนาะก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เรียบร้อยครับแล้วก็ได้รับคูปองมาแล้วแล้วก็สามารถ ซื้อแพ็คเติมเงินต่างๆได้เลยนะครับทุกคนนะสูงสุดอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนเนาะอ่านะครับผมแจกทุกวันนะนะครับสามารถใช้คูปองตรงนี้ซื้อแพ็คได้เลยนะครับ ลองมาเล่นดูนะใครที่ชื่นชอบแนว ดาบพิฆาตอสูรเนาะ Idle RPG นะครับทุกคนนะพัฒนาตัวละครผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะ มีการไต่หอคอย Arena พี วี พี ก็มีนะแต่ผมหาไม่เจอครับทุกคนเรามาเล่นดูผมสำหรับเกม Demon Slayer Quest ของ X เจ็ด Game นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Demon Slayer Quest แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับได้รับ ส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินนะครับแล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน หรือประมาณ สามหมื่น บาทไทยนะครับแจกทุกวันนะแล้วก็ได้รับ gift code ทั้งหมด สี่ โค้ดนะทุกคนนะ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับผมพอเราดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จจะขึ้นคำว่า Open ครับ กดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ